พระเอกาทศรถ ในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวร พระองค์ทรงโปรดการเล่นทัพจับศึกจนมีความเชี่ยวชาญในการรณรงค์สงครามในทุกรูปแบบ เรียกได้ว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นักรบที่ยากจะหาผู้ใดเทียบได้ ตลอดเวลาแห่งการทำศึกสงครามนั้นพระเอกาทศรถผู้เป็นน้องชายก็ได้ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่ผ่านเผชิญความเป็นตายมาด้วยกันในหลายสมรภูมิจนเรียกได้ว่าสามารถเป็นพระองค์แทนกันได้ และณโอกาสนี้ก็จะได้นำเสนอพระประวัติอันเป็นเรื่องราวโดยย่นย่อของพระเอกาทศรถสู่ท่านผู้ฟัง วีรกษัตริย์ของไทยอีกพระองค์หนึ่งซึ่งประวัติศาสตร์ได้บันทึกและเทิดทูนยกย่องไว้เสมอด้วยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพราะในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรนั้นได้รับการสถาปนาจากสมเด็จพระนเรศวรพระเชษฐาให้มีพระเกียรติยศสูงเสมออย่างเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่งได้ทรงทำการสู้รบด้วยกันมาตั้งแต่สมเด็จพระมหาธรรมราชาพระราชบิดายังเสวยราชกรุงศรีอยุธยาอยู่ตลอดมา จึงเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคตสมเด็จพระเอกาทศรถจึงครองราชสมบัติอย่างพระองค์เดียวในปีพุทธศักราช 2148 แต่ในรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรถนับว่าสภาพของกรุงศรีอยุธยาสงบราบเรียบเป็นปกติแตกต่างกับรัชสมัยของพระเชษฐาอยู่มาก ประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคแถบใกล้เคียงก็ยำเกรงเพราะถึงแม้จะสิ้นสมเด็จพระนเรศวรแต่พระเกียรติยศและพระเกียรติคุณของสมเด็จพระเอกาทศรถก็ได้เคยทรงควบคู่กับองค์พระเชษฐามาก่อนแล้วฉะนั้นในรัชสมัยนี้ถึงจะมีศึกเกิดขึ้นอยู่บ้างก็ไม่ใช่เป็นศึกใหญ่ทีเดียวนัก จะเรียกว่าสงครามเลยทีเดียวก็มิได้เพราะไม่มีข้าศึกมารุกรานย่ำยี มีแต่เรื่องศึกที่ไทยป้องกันและรักษาผลประโยชน์ของอาณาเขตไทยไว้เท่าที่ควรจะทำเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรสมเด็จพระเอกาทศรถก็ทรงได้รับการยกย่องและเทิดทูนไว้ในพระราชพงศาวดารว่าเป็นยอดวีรกษัตริย์พระองค์หนึ่ง และแม้ยามว่างในการศึกสงครามพระองค์ก็ได้ทรงใช้เวลาเหล่านั้นให้เป็นคุณประโยชน์แก่บ้านเมือง ด้วยการปรับปรุงกิจการหลายอย่างเช่นบัญญัติวิธีการเสียสวยคือการส่งเงินมาช่วยราชการแทนการใช้แรงงาน โดยพวกไพร่ที่ต้อนมาเข้าเดือนตามปกตินั้นจะส่งเงินหรือสิ่งของผลหมากรากไม้แทนการมาเข้าเดือนก็ได้ วิธีการนี้ซึ่งไทยเราได้เคยใช้ในภายหลังต่อมาเรียกว่ารัชชุปการ หรือตามที่เราเรียกว่าเสียสวยนั่นเอง สมเด็จพระเอกาทศรถได้ทรงสร้างวัดซึ่งพระราชทานนามว่าวัดวรเชษฐารามเพื่อเป็นอนุสรณ์สำหรับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ทรงสร้างพระพุทธรูปสนองพระองค์สมเด็จพระบรมเชษฐาแทนการสร้างรูปปั้นหล่อพระบรมรูปไว้เป็นที่สักการะบูชา เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีการหล่อรูปปั้นเหมือนและวิธีการนี้ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ก็ได้มีการสร้างพระพุทธรูปสนองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปฐมกษัตรี สองพระองค์แห่งราชวงศ์จักรีถวายพระนามพระพุทธรูปนั้นว่าพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล้านภาลัย ครั้นต่อมาก็ได้ใช้พระนามที่ถวายแก่พระพุทธรูปนั้นเป็นพระนามเรียกพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์นั้นด้วย ในรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรถทางประเทศพม่าในเวลานั้นแตกแยกกันเป็นหลายอาณาจักรอันมีอังวะแปรตองอูและยักษ์ไข่ พระเจ้ายักษ์ไข่ได้เมืองเสียมไว้ในอำนาจตั้งตนเป็นพม่าอิสระเมืองหนึ่งตั้งอยู่ที่อ่าวทะเลตรงข้ามกับเมืองเมาะตะมะเวลานั้นเมาะตะมะยังเป็นของไทยอยู่ ตั้งแต่รัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรแล้วได้ตั้งมอญเป็นผู้ควบคุมชื่อพระยาทละ พระเจ้ายักษ์ไข่เกรงว่าเมืองเสียเรียมจะถูกรุกรานและชิงเอาไปได้ง่ายๆจึงคิดหาทางป้องกันไว้ก่อน โดยไปจ้างชาวโปรตุเกสคนหนึ่งชื่อมิสเตอร์ฟิลิปเดอบริโตมาคุมเรือกำปั้นรบและไพร่พลคอยเฝ้ารักษาเมืองเสียเรียมไว้แต่พระเจ้ายักษ์ไข่ไม่เฉลียวใจว่าคนผู้นี้จะกลายเป็นผู้แข็งเมืองในเวลาต่อมา เพราะเมื่อเดอบริโตชักชวนพวกพ้องให้มาอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมากแล้วสร้างป้อมปราการป้องกันเมืองและตั้งด่านเก็บภาษีสินค้าทางเรือที่ผ่านไปมาทางปากน้ำหงสาวดี จนกระทั่งร่ำรวยไปตามๆกันแต่เป็นการร่ำรวยเฉพาะเดอปิโตกับพรรคพวกเท่านั้นเพราะเดอปิโตเก็บภาษีอากรเป็นประโยชน์ของตนเองโดยไม่ส่งไปถวายพระเจ้ายักษ์ไข่ เมื่อเป็นเช่นนี้พระเจ้ายักษ์ไข่เห็นว่าต่อไปในภายหน้าเดอปริโตอาจจะกำเริบเสบสารคิดชิงเมืองสี่เหลี่ยมก็เป็นได้ จึงไปขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าตองอูก็พอเหมาะกับที่พระเจ้าตองอูเกรงภัยจากเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน จึงยอมร่วมมือด้วยเพื่อคิดจะกำจัดเดอปิโต ทั้งสองพระองค์ต่างฝ่ายต่างให้พระราชบุตรของตนเป็นแม่ทัพยกทัพออกไปรบกับเดอปริโตซึ่งพอรบกันแล้วก็แพ้เดอปริโตถึงกับราชบุตรของพระเจ้ายักษ์ไข่ถูกจับกุมตัวไว้พระเจ้ายักษ์ไข่ต้องยอมทำสัญญายกเมืองเสียเรียมให้เดอปริโตเพื่อแลกกับอิสรภาพของราชบุตร เรื่องนี้เกิดขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วเมื่อปีพ.ศ. 2146 ก่อนหน้าสมเด็จพระนเรศวรจะสิ้นพระชนม์2 ปี ตามความเป็นจริงแล้วเมื่อเดอปิโตรเข้ามาอยู่ที่เมืองเสรียมเล็งเห็นว่าเมืองเมาะตะมะซึ่งมีพระยาทละคนมอญปกครองอยู่นั้นเป็นทหารราชของไทยย่อมมีอำนาจเหนือกว่าอาณาจักรอื่นๆจึงได้หาทางผูกมิตรกับพระยาทละไว้อย่างมากจนถึงกับว่าพระยาทละได้ยกลูกสาวของตนให้กับบุตรชายของเดอปิโต ฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพม่าจึงเดาเอาว่าเป็นเพราะแรงสนับสนุนของไทยให้เดอปริโตแข่งข้อกับพระเจ้ายะไข่ ประกอบด้วยทั้งเดอปริโตและพระยาทละต่างเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของกรุงศรีอยุธยามาจนกระทั่งถึงรัชสมัยสมเด็จพระเอกาทศรถ เมื่อถึงพ.ศ. 2150 ทางกรุงอังวะได้สะสมริพลกำลังอาวุธแข็งแรงขึ้นก็ยกกองทัพมาตีเมืองแปร หวังจะรวบรวมเมืองแปรเข้ามาเป็นอาณาจักรเดียวกัน เมืองตองอูก็เกรงว่าอังวะจะเลรวบรัดมาทางตองอูด้วยจึงได้แต่งเครื่องราชบรรณาการมาถวายสมเด็จพระเอกาทศรถในปีพ.ศ. 2152 เพื่อขออยู่ใต้อารักขาของกรุงศรีอยุธยาและต่อจากนั้นไม่ช้าพระเจ้าอังวะก็ยกทัพมาตีเมืองตองอูจริงๆและตีเอาเมืองตองอูแตกพ่ายก่อนที่สมเด็จพระเอกาทศรถจะทรงมีบัญชาให้พระยาทละกับเดอปิโตยกทัพไปช่วยเหลือได้ทัน และเมื่อพระยาทละกับเดอปิโตยกทัพไปช่วยตามพระบัญชาของสมเด็จพระเอกาทศรถนั้นก็เป็นการสายเสียแล้วพระเจ้าตองอูเกรงบ้านเมืองจะเสียหายและประชาชนจะล้มตายจึงไม่คิดสู้กลับยอมแพ้พระเจ้าอังวะเสียก่อน พระเจ้าอังวะบังคับให้พระเจ้าตองอูนำกองทัพมาตั้งสกัดทางที่พระยาทละกับเดอปริโตจะยกขึ้นไปด้วยเหตุนี้กองทัพของมอญกับเดอปริโตที่ยกขึ้นไปจะช่วยตองอูกลับต้องไปรบกับตองอูเสียเองและก็รบชนะจับตัวพระเจ้าตองอูได้ก็นำมากักขังไว้ แล้วส่งราชสารไปทูลให้สมเด็จพระเอกาทศรถทรงทราบต่อมาในเดือน 5 ขึ้น 3 ค่ำปีฉลูพุทธศักราช 2156 พระเจ้าอังวะก็กรีธาทัพใหญ่ยกมาตีเมืองเสรียมจับตัวเดอปริโตได้รวมทั้งพระเจ้าตองอูซึ่งถูกกักตัวอยู่ในเมืองเสรียมด้วย จึงสั่งประหารชีวิตเสียทั้งสองคนทางพระยาทละก็กลับไปยอมอ่อนน้อมกับพระเจ้าอังวะพระเจ้าอังวะจึงตั้งเป็นพระยาธรรมราชาครองเมืองมอญฝ่ายใต้ตามเดิม เป็นอันว่าเมาะตะมะและเมืองมอญที่เคยตกเป็นประเทศราชของไทยต้องกลับตกไปเป็นของพม่าอีกครั้ง ปลายปีฉลูปีนั้นเองพระเจ้าอังวะก็ทรงเป็นจอมทัพเองยกกองทัพลงมาตีเมืองทวายฆ่าพระยาทวายเจ้าเมืองตาย และเข้ายึดเมืองทวายไว้ได้อีกเมืองหนึ่งจากนั้นก็ยกกองทัพล่วงเลยมาจนถึงตะนาวศรี มาพบกองทัพไทยซึ่งตั้งสกัดกั้นอยู่ที่ท่าข้ามลำน้ำตะนาวศรีเข้าโดยไม่นึกไม่ฝัน จึงต้องเป็นฝ่ายถูกกองทัพไทยซึ่งมีทัพพระยาสวรรคโลกและพระยาพิชัยอีกสองทัพหนุนเนื่องเข้ามาช่วยเหลือ โอบล้อมและโจมตีกองทัพของพระเจ้าอังวะอย่างย่อยยับ องค์พระเจ้าอังวะเองต้องหนีออกจากเมืองรอดพ้นจากการถูกจับไปได้ ไทยจึงไม่ต้องเสียเมืองตะนาวศรีซ้ำยังได้เมืองทวายกลับขึ้นมาอีกด้วย ถึงเดือน 11 ปีขาน พ.ศ. 2157 กองทัพพม่าของพระเจ้าอังวะก็ได้ยกมาที่เมืองเชียงใหม่อีกโดยที่เมืองเชียงใหม่ในเวลานั้นมีพม่าเป็นผู้ปกครองเมืองก็จริง แต่อยู่ภายใต้พระบรมราชูปถัมภ์ของกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ครั้งรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรเมื่อเป็นเช่นนี้กองทัพไทยจึงต้องยกกำลังออกไปช่วยป้องกันเมืองเชียงใหม่ไว้ก่อน โดยไทยไม่ต้องเสียเมืองเชียงใหม่และได้มีการตกลงเป็นทางการว่าพม่าจะยอมรับอำนาจของไทยเหนือเชียงใหม่และไทยจะคืนเมืองเมาะตะมะให้เป็นของพม่า สมเด็จพระเอกาทศรถทรงมีราชโอรส5องค์ซึ่งเกิดจากพระมเหสีใหญ่2พระองค์คือราชโอรสองค์ใหญ่ทรงพระนามว่าเจ้าฟ้าสุทัศน์ราชโอรสองค์เล็กทรงพระนามว่าเจ้าฟ้าศรีสวภาค ส่วนพระโอรสอีก3องค์ ซึ่งเกิดด้วยพระสนมนั้นทรงพระนามตามลำดับดังนี้พระอินทราชาพระศรีสินและพระองค์ทอง เจ้าฟ้าสุทัศน์ราชโอรสองค์ใหญ่ ได้รับสถาปนาเป็นพระมหาอุปราชซึ่งเป็นรัชทายาทที่จะได้สืบราชสมบัติต่อไป แต่เจ้าฟ้าสุทัศน์ก็สิ้นพระชนเสียก่อนสมเด็จพระเอกาทศรถการสูญเสียพระโอรสองค์ใหญ่ทำความโทมนัสให้แก่สมเด็จพระเอกาทศรถเป็นอย่างมากทำให้อาการประชวรซึ่งทรงอยู่แล้วรุนแรงยิ่งขึ้น จนสวรรคตลงโดยไม่ทันได้ทรงแต่งตั้งใครเป็นรัชทายาท สมเด็จพระเอกาทศรถสิ้นพระชนม์ลงในปีวอกพุทธศักราช 2163 เสวยราชสมบัติได้ 15 ปีเท่ากันกับสมเด็จพระนเรศวรพระบรมเชษฐา